ผมจะพาทุกคนไปดู 10 สิ่งที่ไม่ควรทำตอนไปเที่ยวญี่ปุ่น อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของการมีกฎระเบียบต่อสังคมสาธารณะเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยแหละครับ ซึ่งในความคิดของคนญี่ปุ่นนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดในการดำรงชีวิตก็คือ การเคารพกติกาในสังคม ก็ประมาณว่าสิ่งที่ตนกระทำลงไปนั้นนะครับต้องไม่เป็นผลกระทบต่อคนอื่น ซึ่งเราเองก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมาก และปัจจุบันนี้กฎระเบียบต่างๆเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิม และคนญี่ปุ่นเองเขาก็ยังเคร่งครัดปฏิบัติตามกฎเหมือนเช่นเคย งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ากฎบ้านเมืองเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง และเราต้องทำตัวอย่างไรเมื่อเราไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ จะได้ไม่อายเขา ไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ อันดับที่ 10 การงดคุยโทรศัพท์ ก็คือไม่ได้หมายถึงไม่ให้พกโทรศัพท์หรือไม่ให้คุยนะฮะ อันนี้เขาห้ามก็คือการคุยโทรศัพท์ในขณะโดยสารรถขนส่งสาธารณะ เช่น รถประจำทางหรือรถไฟเนี่ย แบบนี้เขาห้ามนะครับ ห้ามคุยยังไม่พอ ยังต้องปิดเสียงโทรศัพท์และให้เปิดระบบสั่นเอาไว้ด้วย ทั้งนี้มันก็เป็นเรื่องการเป็นมารยาทในการอยู่กับคนหมู่มากนะฮะ อันดับที่ 9 การเข้าคิว สำหรับการเข้าคิวหรือการต่อคิวนะครับถือเป็นเรื่องปกติมากที่ญี่ปุ่นไปแล้วละครับ ซึ่งไม่ว่าการต่อคิวรอรถประจำทาง การเข้าห้องน้ำหรือการต่อคิวซื้ออาหารเนี่ยหรือซื้อของตามร้านสะดวกซื้อนะครับไม่เว้นแม้แต่กระทั่งเด็กผู้ใหญ่ชายหรือผู้หญิงก็ต้องต่อคิวกันทั้งนั้น และก็ไม่มีการแซงคิวหรือลัดคิวกันนะฮะเพราะทุกคนถือว่าต้องให้คนที่มาก่อนเนี่ยได้รับบริการก่อนตามลำดับถึงจะถูกต้อง และการแซงคิวในญี่ปุ่นนะครับถือว่าทำผิดกฎหมายนะฮะเจอตำรวจจับปรับแน่ๆ อันดับที่ 8 หลีกเลี่ยงการพูดคุยเสียงดังในที่สาธารณะ อย่างที่บอกไปนะครับ คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับการเคารพความเป็นส่วนตัวและถือว่าพื้นที่สาธารณะนั้นเป็นพื้นที่ส่วนรวมที่คนในสังคมใช้ร่วมกัน เราจึงเห็นบรรยากาศในสถานีรถไฟญี่ปุ่นในช่วงเช้าและหลังเลิกงานเนี่ยไม่ค่อยมีเสียงดังจากการพูดคุยมากนัก ทั้งที่มีคนจำนวนมากอยู่เต็มไปหมดเลย แต่เสียงที่ได้ยินนั้นนะครับกลับเป็นเสียงคนเดินมากกว่านะฮะ อันดับที่ 7 ทิ้งขยะลงถังและทิ้งให้ถูกถังด้วย หลายคนที่เคยไปญี่ปุ่นนะครับอาจจะสังเกตว่าตามท้องถนนหนทางที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ค่อยจะมีถังขยะเลยใช่ไหมฮะ ซึ่งสาเหตุที่ประเทศญี่ปุ่นไม่มีถังขยะหรือมีน้อยมากนั้นก็เพราะว่าเนื่องจากต้องการให้สภาพแวดล้อมดูดีและลดปัญหาเกี่ยวกับการก่อการร้าย และถึงแม้ว่าขยะจะมีน้อย แต่ประเทศเขาเนี่ยก็ยังรักษาความสะอาดได้ดีเป็นอย่างมากเลยแหละ ชนิดที่ว่าขยะใครขยะมันต้องรับผิดชอบเองห้ามทิ้งมั่วซั่วนะฮะ และแม้แต่ขี้หมาของตัวเองที่ตัวเองเลี้ยงไว้เนี่ยก็ต้องพกที่ตักขี้หมาแล้วเอาเก็บไปทิ้งที่บ้านของตัวเองด้วยนะครับ และจากภาพนี้นะครับจะสังเกตว่านี่แหละครับคือถังขยะที่ญี่ปุ่น เขาจะมีถังขยะหลายใบเลยใช่ไหมฮะ นั่นแหละครับ มันคือทฤษฎีการแยกขยะของคนญี่ปุ่นเขาก็คือแบบว่าเขาจะแยกทิ้งขยะนะครับ ขยะเผาได้ ขยะเผาไม่ได้ ขวดแก้ว ขวดพลาสติก กระป๋อง หรือขยะรีไซเคิลเนี่ยก็แยกใครแยกมันเป็นต้นนะครับ อันดับที่ 6 ห้ามเดินเล่นมือถือ ใช่แล้วครับกฎระเบียบข้อนี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขากำลังรณรงค์กันอยู่ด้วยแหละฮะเพราะการที่ใครสักคนเดินเล่นมือถือบนท้องถนนหรือที่ที่มีคนเยอะๆเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุมากมายทั้งตัวผู้ที่ใช้เองและคู่กรณีด้วยคือจริงๆแล้วนะครับผมว่าเนี่ยกฎข้อนี้ไม่จำเป็นต้องมีที่ญี่ปุ่นเท่านั้นนะฮะแต่มันน่าจะมีไปหมดทั่วทั้งโลกเลยดีกว่าเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยคนติดสมาร์ทโฟนกันงอมแงมเต็มบ้านเต็มเมืองกันไปหมดแต่สำหรับใครที่มาเที่ยวญี่ปุ่นนะฮะการใช้มือถือในการค้นหาข้อมูลต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยแหละใช่ไหมครับเพราะถ้าไม่มีมือถือนี่อยู่ลำบากแน่นอนเพราะฉะนั้นนะครับการเล่นมือถือที่ญี่ปุ่นเนี่ยหรือที่ไหนๆบนโลกใบนี้นะครับก็ขอให้ระมัดระวังตัวกันด้วยนะฮะเล่นให้ถูกที่ถูกทางก็เพียงพอ อันดับที่ 5 ห้ามเดินตรงทางจักรยานใช่แล้วครับคนญี่ปุ่นเนี่ยเขานิยมใช้จักรยานเป็นพาหนะเขาเลยอำนวยความสะดวกด้วยการตีเส้นสำหรับคนที่ใช้จักรยานทั้งตรงทางม้าลายและบนทางเท้าเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเดินบนทางเท้าที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็อยากให้ลองสังเกตดูนะครับว่าเราได้เดินไปตรงทางจักรยานหรือเปล่าไม่อย่างนั้นอาจจะโดนชนตูดหรือไม่ก็โดนจับปรับได้นะฮะ อันดับที่ 4 ข้ามถนนต้องข้ามที่ทางม้าลายเท่านั้นจะสังเกตได้นะครับว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นถนนแคบซอกซอยเล็กขนาดไหนก็จะมีทางม้าลายให้คนข้ามได้เสมอและก่อนจะข้ามทางม้าลายนั้นนะครับต้องคอยสัญญาณไฟเขียวสำหรับคนเดินเท้าก่อนนะฮะไม่เช่นนั้นเนี่ยก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุรถชนตายห่าได้นะครับ อันดับที่ 3 ห้ามเดินสูบบุหรี่และถ้าเห็นสัญลักษณ์แบบนี้บนท้องถนนหรือตามกำแพงนะฮะนั่นหมายความว่ามันคือพื้นที่ห้ามสูบบุหรี่ครับคือที่ญี่ปุ่นนะครับถ้าใครคิดจะสูบบุหรี่เนี่ยต้องไปดูตรงที่เขาจัดไว้ให้เท่านั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่เขาจัดไว้ให้หรือจะเป็นซุ้มตู้กระจกให้ดูดอัดกันตายห่าไปข้างหนึ่งแบบนี้คือพูดง่ายๆนะครับว่าถ้าใครอยากสูบบุหรี่เนี่ยให้มาสูบที่นี่นะฮะไม่ใช่เดินดูดมั่วซั่วไม่ได้นะครับ อันดับที่ 2 ห้ามนั่งบนฟุตบาทสำหรับข้อนี้นะครับคนญี่ปุ่นถึงกับส่ายหน้าและเอื่อมละอากับพฤติกรรมแบบนี้กันอย่างมากเลยแหละฮะเพราะถ้าใครไปนั่งบนฟุตบาทเนี่ยมันก็จะเป็นการขวางทางเดินและดูไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะ อันดับที่ 1 ห้ามเดินไปกินไปสำหรับหัวข้อนี้นะครับทุกคนอาจจะพอทราบกันดีอยู่บ้างแล้วใช่ไหมฮะเพราะมันคือกฎเบสิกสุดๆเลยแหละของประเทศญี่ปุ่นเพราะคนญี่ปุ่นนะครับมองเรื่องนี้เป็นเรื่องไม่สุภาพเลยแหละสำหรับการเดินไปกินไปเนี่ยเพราะการเดินไปกินไปมันอาจจะพลาดไปโดนคนอื่นได้เพราะฉะนั้นหากซื้อของกินมาแล้วก็ให้ยืนกินที่หน้าร้านไปเลยหรือว่าจะหาที่ว่างๆข้างทางนั่งกินให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเดินเที่ยวต่อจะดีกว่าการเดินกินนะฮะ และทั้งหมดนี้ก็คือ 10 สิ่งที่ไม่ควรทำตอนไปเที่ยวญี่ปุ่นก็เป็นเรื่องของวัฒนธรรมที่เป็นเรื่องธรรมดาของบ้านเขาแต่มันอาจจะไม่ธรรมดาสำหรับบ้านเรานะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็ขอให้เที่ยวสนุกและอย่าลืมกฎบ้านเขาด้วยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมมีเรื่องจริงชีวิตของคนญี่ปุ่นกับหลายข้อที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน มาพูดต่อเนื่องกันไปเลยดีกว่านะฮะ เขาบอกว่าข้อที่1เนี่ยการแต่งหน้าบนรถไฟเป็นเรื่องที่ไม่ควรอย่างยิ่งสำหรับผู้หญิงนะฮะก็แค่หยิบกระจกขึ้นมาส่องๆเนี่ยก็ถูกมองแล้วเพราะนอกจากความไม่ปลอดภัยเวลารถเบรกที่จะทำให้ลิปสติกเปื้อนปากแล้วเดียผงแป้งที่ใช้ปัดหน้าอาจจะทำให้คนรอบข้างเปื้อนได้นะครับแต่ที่สำคัญที่สุดคนญี่ปุ่นแต่โบราณมองว่าผู้หญิงไม่ควรให้ใครมาเห็นกระบวนการตอนที่เรากำลังทำสวยอยู่ประมาณว่าเราต้องเป๊ะมาจากบ้านหรือสวยมาตั้งแต่เกิดไม่ใช่มานั่งแต่งหน้าให้ผู้ชายดูไม่งามหูงามตาแบบนี้ข้อที่2นะครับคนไทยจะรู้สึกว่าช้อนส้อมเนี่ยเป็นอะไรที่ใช้รับประทานอาหารได้สะดวกที่สุดในโลกแล้วแหละแต่คนญี่ปุ่นนะครับมองว่าการใช้ช้อนส้อมกินนั้นเป็นอะไรที่ลำบากที่สุดในโลกแล้วแหละเพราะที่สะดวกที่สุดในโลกของคนญี่ปุ่นก็คือการกินอาหารก็คือการใช้ตะเกียบกินนั่นเองและรองลงมาก็คือส้อมอย่างเดียวนะฮะจะเป็นอย่างนั้นไปข้อที่3เวลาเดินทางไกลหรือไปเที่ยวที่ไหนในญี่ปุ่นเนี่ยเวลาปวดขี้ปวดเยี่ยวนะครับคนไทยก็จะนึกถึงปั๊มเสมอใช่ไหมฮะแต่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยให้นึกถึงร้านสะดวกซื้อเพราะไม่ว่าจะในเมืองต่างจังหวัดหรือทุกที่ทุกแห่งเนี่ยก็จะมีห้องน้ำให้เราเข้าได้ใช้ฟรีเสมอนะฮะแต่มันอาจจะไม่ค่อยสะอาดเท่าที่ควรจะเป็นแค่นั้นเองข้อที่4คนญี่ปุ่นนะครับมักจะทานอาหารจนหมดเกลี้ยงจานเสมอและถึงแม้จะไม่หมดนะครับพวกเขาก็จะไม่ห่ออาหารกลับบ้านเด็ดขาดนั่นก็เป็นเพราะว่าทางร้านอาหารเองก็ไม่ค่อยยอมให้ห่ออาหารที่เหลือกลับบ้านให้เราเพราะ2อย่างเหตุผลหลักๆก็คือ กลัวเกิดการเน่าเสียของอาหารแล้วท้องเสียมาโทษทางร้านอีกไม่มีภาชนะที่เอามาใส่อาหารเตรียมไว้เพราะคนญี่ปุ่นจะไม่เอาอาหารใส่ถุงพลาสติกแบบบ้านเราแน่นอนและสิ่งที่น่าชื่นชมอีกอย่างหนึ่งก็คือประเทศญี่ปุ่นนะครับได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีความปลอดภัยสูงมากแห่งหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้หากเราลืมของหรือทำของหล่นหายเนี่ยก็มักจะได้คืนแทบทุกครั้งเลยจนเป็นที่เลื่องลือในหมู่ชาวต่างชาติที่ได้มาเยือนที่ญี่ปุ่นโดยบริษัทโตเกียวเมโทรเปิดเผยว่าในแต่ละวันเนี่ยมีสิ่งของที่ถูกลืมไว้ในรถไฟและบริเวณสถานีรถไฟแต่ละแห่งมากถึง 1,200 ชิ้นถ้าหากนับเฉพาะร่มที่ถูกลืมไว้ในกรุงโตเกียวเนี่ยก็จะมีมากถึง 400,000 คันต่อปีเลยทีเดียวและที่น่าตกใจมากไปกว่านั้นนะครับก็คือในปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเงินสดที่ตกหล่นหายและถูกนำมาส่งคืนที่สถานีรถไฟเป็นจำนวนมากกว่า30ล้านเยนแต่ถึงแม้จะมีของที่มีค่าที่คนลืมไว้มากมายแต่เจ้าหน้าที่นะครับก็จัดการกับสิ่งของจำนวนมากมหาศาลนี้ก็จัดการได้อย่างเป็นระบบระเบียบทำให้สามารถส่งคืนเจ้าของได้ง่ายและสามารถเก็บสถิติเพื่อหาวิธีการป้องกันต่อไปซึ่งในแต่ละวันนั้นนะครับเจ้าหน้าที่สถานีรถไฟเนี่ยก็จะแยกประเภทสิ่งของและเก็บไว้ที่สถานีประมาณ 4-5 วันและหลังจากนั้นก็จะเก็บส่งให้ตำรวจเป็นผู้รับผิดชอบดูแลต่อไปซึ่งทางหน่วยงานของตำรวจเองก็ถึงกับทำโกดังเก็บของขนาดใหญ่ไว้รวมทั้งป้ายกำกับของทุกชิ้นเป็นอย่างดีแต่ถ้าหากเวลาผ่านไปเกิน3เดือนแล้วนะครับยังไม่มีผู้มาติดต่อรับของคืนเนี่ยของเหล่านั้นก็จะถูกกำจัดออกจากสถานีตำรวจหรือมอบให้ผู้ที่นำมาแจ้งนะครับเช่นเคยมีคนนำเงินมาแจ้งถึง100ล้านเยนมาฝากไว้ โดยที่ไม่มีใครมาขอรับคืน จนได้กลายเป็นเจ้าของในที่สุด ซึ่งจากข้อมูลสถิติของปีที่ผ่านมานะครับพบว่ามีสิ่งของประเภทอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น และมีผู้มาติดต่อที่เป็นชาวต่างชาติก็มากขึ้นเช่นกัน ซึ่งสถานีตำรวจในกรุงโตเกียวเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับโตเกียวเมโทรได้จัดทำเว็บไซต์ค้นหาสิ่งของที่หายในเขตกรุงโตเกียว โดยเจ้าของจะต้องเลือกระบุประเภทสิ่งของจากรายการทั้งหมด 26 ประเภท โดยช่วงเวลาและสถานที่ที่ทำหาย เว็บไซต์ก็จะแสดงผลตารางรายการสิ่งของที่ตรงกับข้อมูลดังกล่าวทั้งหมด พร้อมทั้งสถานที่ปัจจุบันของสิ่งของนั้นด้วย เพื่อให้เจ้าของเนี่ยไปติดต่อขอรับของคืนได้ง่ายดายยิ่งขึ้นนะฮะ และสำหรับใครที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับคงไม่ต้องกังวลว่าของจะหายแล้วไม่ได้คืนนะครับ เพราะคนญี่ปุ่นเนี่ยเขามีความซื่อสัตย์มากต่อเรื่องนี้ เพราะกระเป๋าตังค์ก็เป็นของมีค่าอย่างหนึ่งที่หายากมาก เป็นอันดับต้นๆเลยแหละครับ และก็มีอัตราการได้คืนเกือบ 80% เลยทีเดียว ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับสิ่งของในกระเป๋าทั้งเงินสดและบัตรเครดิตเนี่ยก็ยังอยู่ครบถ้วนอีกด้วย